สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน สวัสดีค่ะแฟนเพจ ขอโทษค่ะ มาค่ะทุกคน มากินข้าวกับแม่บัว ทางเฟซบุ๊ก ทางยูทูบ มากินข้าวก้อยปลา ก้อยปลาซิว ทอดปลาแดดเดียวค่ะ มาเด้อน้องลีลาคนสวย กินข้าวกับแม่ น้องลีลาวดีคนสวย คุณน้องสุมาลา คุณน้องวาสนา คุณน้องชี้ชนคนเลี้ยงแมว กินข้าวกับแม่ค่ะทุกคน มาจ้าน้องแหม่ม มาค่ะแม่ออม พี่สุ <coughs> พี่พร มากินข้าวกับแม่บัว น้องสุวรรณาโชคดีมีทรัพย์ มากินข้าวกับแม่ คุณพี่เฉลียว มากินข้าวกับแม่บัว คุณพี่นงนุช หวานมณี มากินข้าวกับแม่บัวค่ะ คุณเจ๊หลอดกินข้าวกับ